สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุลักษณ์ กำนันรักษารหัส 058 ค่ะ ค่ะนี่นะคะจะเป็นสัปดาห์ที่ 5 นะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าเพื่อนๆทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่าเพื่อนๆทำกิจกรรมอะไรบ้าง เรามาดูหัวข้อ reflection กันก่อนนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่หัวข้อและมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ โดยหัวข้อนะคะจะมีทั้งหมด 7 หัวข้อด้วยกันค่ะ 1 นะคะ กิจกรรมที่ได้ทำค่ะ 2 ความรู้สึกและความคิดเห็นค่ะ 3 นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ 4 นะคะ การนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้กับชีวิตประจำวัน 5 การนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้กับอาชีพครู 6 นะคะ จุดเด่นและ 7 ก็คือปรับปรุงค่ะ ค่ะ เรามาดูกิจกรรมแรกกันเลยนะคะ กิจกรรมแรกจะเป็นการเช็คชื่อค่ะ เมื่อมาถึงห้องแล้วนะคะ ให้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วถ่ายรูปเซลฟี่หน้าของตัวเอง หรือจะถ่ายรูปคู่กับเพื่อนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นอัปโหลดรูปลงใน Classroom เพื่อเป็นการเช็คชื่อค่ะ โดยเพื่อนๆนะคะจะต้องเช็คชื่อก่อน 13:15 น.ไม่นั้นจะถือว่าสายค่ะ ค่ะกิจกรรมต่อไปนะคะ จะเป็นกิจกรรมทำความเคารพอาจารย์ก่อนเข้าเรียนค่ะ โดยหัวหน้านะคะจะบอกนักศึกษาทำความเคารพ หลังจากนั้นนักศึกษาจะทำความเคารพอาจารย์ไปพร้อมๆกันค่ะ
นักศึกษาทั้งหมดทำความเคารพ
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการปิดตานั่งสมาธิค่ะ โดยอาจารย์นะคะจะให้นักศึกษาปิดตา หายใจเข้าออกอย่างช้าๆนะคะ และอาจารย์นะคะจะให้ตัวแทนนักศึกษานะคะ2คนออกมาพูดให้กำลังใจเพื่อนในการเรียนค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าเพื่อนจะพูดให้กำลังใจเพื่อนอย่างไรค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
นำไปใช้ อนาคตเราจะเป็นอะไร เราจะเป็นครูใช่ไหม ก็ให้มันเรียนรู้ตั้งแต่วันนี้ พ่อแม่ ส่งเรามาเรียนใช่ไหม แล้ววันนี้เราก็ได้มาเรียน แน่นอนว่า พ่อแม่ที่อยู่บ้านได้รู้ว่าวันนี้เราตั้งใจเรียน วันนี้เรามาเรียน ท่านก็คง รู้สึก ภูมิใจ ถ้าวันนี้เหนื่อยก็ให้จำไว้ว่า เราเหนื่อยวันนี้ แต่ในสิ่งวันนี้ในวันนี้ที่เราเหนื่อยใช่ไหม มันก็จะมี ผลต่อในอนาคต วันนี้เราเหนื่อย แต่ อนาคตเราอาจจะได้สบายก็ได้ วันนี้เรามาหาประสบการณ์ เพื่ออะไร เพื่ออนาคตนั้นก็อยากให้ทุกคน ตั้งใจเรียน อยากให้ทุกคน รู้สึกว่าเรามานี้ไม่ได้มาแบบ เพื่อให้แบบให้พ่อแม่รู้ว่าเรามาเฉยๆ แต่ให้พ่อแม่ได้รู้ว่า เรามาเราได้ความรู้จริง เราได้มาเอาประสบการณ์จริงๆ แอโรบิก ทุกคนเหนื่อยกันใช่ไหม อย่าลืมให้รางวัลตัวเองด้วยกับปีใหม่นี้ก็ กลับไปเที่ยว กลับไปกิน
ค่ะเมื่อเพื่อนพูดจบแล้วนะคะ อาจารย์นะคะก็จะให้นักศึกษานะคะ บอกความรู้สึกของตัวเองนะคะ ว่าตัวเองรู้สึกอย่างไรเมื่อฟังเพื่อนพูดจบนะคะ ลงในแอปพลิเคชัน Padlet ค่ะ ค่ะในส่วนของฝนนะคะ เมื่อฟังจบแล้วนะคะ ฝนได้ตอบไปว่าฝนอะคิดถึงที่บ้านค่ะ เพราะว่าเหมือนว่าที่บ้านใช่ไหมคะ เป็นคนส่งฝนมาเรียน บางครั้งฝนอาจจะแบบว่าเหลวไหลบ้างค่ะ แต่เมื่อได้ฟังเพื่อนพูดจบนะคะทำให้เราคิดได้ว่าที่เรามาเรียนที่นี่เพราะอะไรทำไมเราแบบว่ายังทำตัวแบบว่าเกเรอยู่แบบว่าไปเที่ยวอยู่ เราควรเอาเวลานั้นนะคะ มาใส่ใจกับการเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ อาจารย์นะคะก็จะให้นักศึกษานะคะ ดูคลิปอยากรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองต้องทำอย่างไร เราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
รู้สึกโกรธรู้สึกเสียใจ รู้สึกขายหน้า รู้สึกดีใจ รู้สึกกลัว รู้สึกผิดหวัง รู้สึกเศร้าอะไรแบบนี้นะคะ หลายครั้งเลยเนี่ยเวลาที่หมอถามคนไข้ว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ แต่ว่าก็จะมีคนไข้หลายคน ซึ่งอันนี้ไม่ได้เป็นการว่านะคะ แต่จะเป็นการบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้ถูกฝึกมาให้รับรู้ความรู้สึกตัวเอง ก็จะมีคนไข้บางคนเนี่ยจะตอบว่ารู้สึกว่าทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนี้นะคะ ไอ้คำว่าทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นความคิดใช่ไหมคะ คือเป็น thought นะคะ ไม่ใช่เป็น feeling หรือความรู้สึก แล้วก็บางคนเนี่ยยากมากเลยที่จะยอมรับว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกเสียใจหรือว่ารู้สึกโกรธ เพราะว่าอาจจะมีความเชื่อทางด้านสังคมที่หมอบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยกลบอารมณ์ตัวเองเอาไว้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้รับรู้อารมณ์ของเราอย่างแท้จริงนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลองให้ชื่อกับมันแล้วนะคะ คุณหมอซีเกิลเนี่ยเขาบอกว่าเอง
ค่ะหลังจากดูคลิปจบนะคะ อาจารย์นะคะก็จะถามว่าเราได้ความรู้อะไรบ้างหลังจากดูคลิปนี้นะคะ โดยผู้โชคดีที่จะตอบคำถามนี้ของเรานั่นก็คือ ดัฟฟีนนั่นเองค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าดัฟฟีนจะตอบคำถามนี้กับอาจารย์ว่าอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
จากที่ผมตกผลึกได้ก็คือ ก็จะมีคำว่า scene นะครับ ตอนนี้
อะ
sense scene ผมจดผิดก็อ่านภาษาอังกฤษเนาะ
เซน
scene sense เนี่ยก็คือตอนนี้เรารู้สึกอย่างไร แน่นหน้าอกไหมอ่ะเหมือนบางทีถ้าบางคนเนี่ยเพิ่งเลิกกับแฟนมาแล้วรู้สึกแบบตัวเองแน่นหน้าอกรู้สึกเอ๊ะ มีผีเสื้อในอกเราหรือว่าอะไรแบบนั้นนะคิ้วขมวดหน้าชาครับหรือว่าบางทีแบบเราความแสดงอย่างอื่นแล้วแบบรู้สึกหน้าเช้าเขินอายคนอื่นมองเราหรือเปล่า image นะครับก็คือตอนนี้เห็นภาพแบบใด
อืมใช่ใช่ใช่ได้
ทางต้นนะครับประมาณนี้แล้วก็
อ่า
feeling ครับ feeling ก็คือความรู้สึกใช่ไหมอาจารย์รู้สึกโกรธกลัวผิดหวังเสียใจครับ เราสามารถบอกว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงได้นะก็คือเรา แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ touch ครับก็คือ ตอบต่ออ่ะ
ตอน
touch touch ก็คือมีความคิดอย่างไรครับ ทางต้น
โอเคพอได้ใช่ไหมปรบมือ ก็
ค่ะหลังจากที่เราได้ฟังดัฟฟินพูดจบนะคะ อาจารย์ก็จะให้นักศึกษานะคะ แบ่งทีม ทีมละ 2-3 คนค่ะ เพื่อที่จะทำกิจกรรมต่อไป กิจกรรมนั้นก็คือ การต่อการ์ด tower นั่นเองค่ะ เราไปดูวิธีการต่อการ์ดกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
แล้วก็วางต่อขึ้นมาอีกเข้าใจเนาะ เข้าใจแล้วก็วางต่อขึ้นมาอีกเดี๋ยวผมเอาไพ่อยู่ในรถครูเพราะฉะนั้นให้เราปรึกษากันก่อนบอกเทคนิคก่อน บอกเทคนิคก่อน ถ้าให้เหมาะนั้น สองคนไม่เกินสามคนแล้วควรจะนั่งตรงกันข้าม แอร์นิดเดียวอาจจะทำให้มัน ล้มได้ ไม่เป็นไรหรอกนั่งผัดแอร์อย่างที่สอง คราวนี้พอได้โกรธกันจริงจะได้เช็คเรื่องอารมณ์ว่ามันล้มก็จริงไหมนิดเดียวมันก็ล้มง่ายอย่างเงี้ย เราเกิดกระแทกเราไม่ระมัดระวังล้มนี่ทำท่าโกรธเพื่อนทุบโต๊ะได้นะครูว่านะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูไปหยิบไพ่มาอยู่ในรถอย่างนี้ครูยุ่งไม่หมดเพราะฉะนั้น วางแผนจับคู่ไปนั่ง แล้วต้องนั่งตรงข้ามนั่งข้างเดียวกันช่วยยาก ไอ้นี้จะสร้างเร็วมากเมื่อ ทำกันสองคนทำเป็นทีมสองหรือสามคนสามคนก็สวย สวยทั้งสามคน เห็นไหมเด็ดไอ้นี่ยิ้มเลย เข้าใจนะไว้เวลาวางแผน2 นาทีกลัวไพ่มาก็แจกเลย เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งไพ่นะมันมีสีส้มสีแดง ปนกันได้เฉพาะภายในกลุ่มห้ามปนระหว่างกลุ่ม
ค่ะหลังจากที่อาจารย์นะคะได้ชี้แจงรายละเอียดเสร็จแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะให้นักศึกษานะคะออกไปหยิบไพ่นะคะ หลังจากนั้นก็ทำการต่อไพ่ได้เลยค่ะ โดยอาจารย์นะคะจะให้เวลาต่อไพ่เพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นนะคะ หลังจาก 10 นาทีนะคะ เรามาดูกันว่าทีมไหนจะต่อไพ่ได้สูงที่สุดไปดูกันเลยค่ะ
ชีวิตอย่ายอมแพ้ เอาเลยสู้ๆไม่เป็นไร เป็นการได้เพิ่มขึ้นเร็วๆจะต่อเวลาให้แม่กูหยิบไว้เองเมื่อกี้ ต้องหยิบต้องช่วยหยิบ ไม่เป็นไรเอาต่อไปแล้วเวลาอีก เอาต่อเวลาให้อีก เอาอันนี้สุดท้ายจริงๆได้แค่ไหนแค่นั้น10 นาทีสุดท้าย เร็ว10 นาทีเป็นได้ช่วยรวมพลัง
ค่ะเมื่อครบ 10 นาที อาจารย์ก็จะให้นักศึกษาแต่ละทีมนะคะ อัปโหลดรูปที่ตอบให้ได้สูงที่สุดลงในเพจเลทหลังจากนั้นนะคะให้พูดคุยเล่าความรู้สึกกันภายในทีม แล้วให้เพื่อนที่ฟังนะคะพิมพ์ความรู้สึกของเราลงในเพจเลทค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าเพื่อนจะรู้สึกอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
เต็มเลยแบบโกรธแบบ หัวร้อนหัวร้อนมากหงุดหงิดด้วย หัวร้อนมากหงุดหงิดด้วย
โอ้ครั้งที่สองยังเฉยๆอยู่
ค่ะในส่วนของฝนนะคะ ฝนก็ได้ตอบไปว่า ลงครั้งที่1นะคะ ฝนรู้สึกเฉยๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรก ครั้งที่2นะคะ ฝนรู้สึกหงุดหงิด ครั้งที่3นะคะ ฝนหงุดหงิดมากๆเลยค่ะ พอหลายครั้งนะคะ ฝนรู้สึกโมโหขัดใจในตัวเองค่ะ แต่ในที่สุดนะคะ ฝนก็ประสบความสำเร็จค่ะ ฝนภูมิใจนะคะ ที่ตัวเองมีความอดทนถึงจะล้มหลายครั้งก็ตามค่ะ ค่ะเมื่อเพื่อนๆได้ตอบคำถามกันครบทุกทีมแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะให้นักศึกษาพัก 15 นาทีค่ะ ในระหว่างพักนะคะ ฝนก็ได้ไปถามความรู้สึกของเพื่อน หลังทำกิจกรรมต่อการ์ด tower นะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าเพื่อนจะรู้สึกอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะเรามาถามความรู้สึกของเพื่อนกันนะคะ หลังจากที่อาจารย์นะคะ ให้เพื่อนๆได้พักนะคะ คือเพื่อนๆนะคะรู้สึกอย่างไรนะคะ กับการได้ต่อการ์ด tower ค่ะ รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็ รู้สึกว่าอยากที่จะทำให้ได้นะครับตอนแรกแต่ว่าพอเริ่มหลายๆครั้งหงุดหงิดครับโมโหตัวเองครับที่ทำไม่ได้แต่ก็สนุกดีครับสนุกดีฝึกสมาธิได้ดีครับ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะโดนัท
ก็ถ้าใครสนใจอยากฝึกสมาธินะครับเอาวันนี้ไปทำได้นะครับเพราะว่าเป็นเกมที่ดีมากฝึกสมาธิได้ดีมากเลยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ครับ
ค่ะพี่ๆนะคะรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับกิจกรรม
รู้สึกว่าทำให้เราแบบใจนิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ใจเย็นขึ้น แล้วก็แบบ เวลาแบบเราจะทำนะคะแล้วทำนิ่งๆ แล้วก็มีสติค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีสติเนี่ยอาจจะทำให้ไพ่เนี่ยหล่นได้ค่ะนะคะ ได้ต่อไปประมาณ3ชั้น ก็รู้สึกว่า กดดันด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาด้วย แล้วก็แบบคนข้างๆก็ทำได้อะค่ะ แบบก็แบบ3-4ชั้นนะคะแต่ดิฉันก็แบบได้น้อยมากค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะเก่งแล้วค่ะ
ถามคนนี้ได้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้ฟังความรู้สึกของเพื่อนแล้วนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าในระหว่างพักเพื่อนๆจะทำอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเต้นกันมันเลยใช่ไหมคะค่ะต่อไปนะคะเมื่อครบ 15 นาที อาจารย์ก็จะให้นักศึกษานะคะ นวดให้เพื่อนคนที่อยู่ข้างๆนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับกิจกรรมต่อไปค่ะ
โอเคนะพอแล้วพอได้พอได้พอได้พอแล้ว พอแล้วพอแล้วได้ได้
ค่ะหลังจากเพื่อนๆนวดกันเสร็จแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะให้นักศึกษานะคะ นั่งเป็นทีมเหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นก็จะให้นักศึกษานะคะ ร่วมกันสร้างปราสาทค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆแต่ละทีมจะสร้างปราสาทอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้สร้างปราสาทเสร็จแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าในปราสาทของเพื่อนๆจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
Inspiration ได้ค่ะ ใจในการสร้างบ้านของเราก็คือ เราเนี่ยอยากมีบ้านที่เป็นหลังใหญ่ใช่ไหมคะคุณไมค์ใช่ค่ะแล้วก็เราอยากให้บ้านของเราเนี่ยมีความปลอดภัยใช่ไหมคะเราก็เลยสร้างสะพาน
ใช่ค่ะ
เอ้ยไม่ใช่กำแพงขึ้นมาแล้วก็อันนี้เป็นบ้านเห็นไหมคะว่าบ้านจะเป็นหลังใหญ่มากแล้วก็จะมีบ้านสองชั้นค่ะ
กำแพงค่ะ
เห็นไหมคะมันเป็นสองชั้นนะคะเห็นไหมคะ
เห็นค่ะเห็นค่ะค่ะ
ค่ะชั้นคะเห็นชั้น
สองค่ะอันนี้ชั้นล่าง
เออ
อันนี้ชั้นบนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบ้านของเรามีชื่อว่าความชัดเจนนั่นเองค่ะ
โอเคค่ะ อ๋อ ค่ะมาดูเลยค่ะ
มาดูได้เลยค่ะหรือว่า clarity นะคะนี่ค่ะ
โอเคค่ะ
บ้านของเรา ค่ะวันนี้นะคะเราได้สร้างบ้านเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราสองคนก็จะขอตัวไปอยู่ในบ้านหลังนี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราดูปราสาทของเพื่อนเสร็จแล้วนะคะ เราไปดูปราสาทของฝนกับโดนัทกันค่ะ ว่าในปราสาทของฝนกับโดนัทจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
เรามาสัมภาษณ์โดนัทกับฝนนะคะอาณาจักรมีชื่อว่าอะไรคะ
อาณาจักรว้าวุ่นค่ะ
เอาถ่ายรูปเสร็จแล้วเก็บเลยถ่ายรูปเสร็จแล้วเก็บเลยเก็บเลย
แรงบันดาลใจนะคะ คอกม้าค่ะ เพราะว่าที่บ้านยังไม่มีม้านะคะ ก็เลยทำคอกม้าในปราสาทของเราค่ะ คอกไก่ค่ะ ที่บ้านนะคะ ไม่มีไก่ให้เลี้ยงค่ะเลี้ยงแต่วัวนะคะ ก็เลยเอาไก่มาไว้ในปราสาทค่ะ
ใช่ค่ะ
แปลงผักค่ะสวนแปลงที่บ้านไม่ปลูกผักเลยค่ะ ซื้อกินอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ก็เลยเอาแปลงผักมาไว้ในปราสาทเรานะคะ บ้านคนใช้
ต่อไป
ที่บ้านไม่มีคนใช้นะคะ มีแต่เราเนี่ยค่ะที่เป็นคนใช้ให้แม่ค่ะ
ค่ะอันนี้ค่ะ
บ้านคนใช้
อันนี้คืออะไรคะ
เรา ปราสาทค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นทางเดินนะคะ
เอา
เราเดินจากด้านในเข้ามาตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นที่บังแดดนะคะ
ใครตรงนี้ด้วย
โดยภาพรวมปราสาทของเรานะคะเราได้มาจากเฮเดฟาร์มค่ะ
มา อันนี้สัมภาษณ์คนนี้หน่อยเร็ว
เนื่องจากเพื่อนในห้องของเรานะคะ ชอบเล่นเกมเฮเดค่ะ เราจึงนำเกมเฮเดนะคะ
สัมภาษณ์
มาสร้างเป็นปราสาทนะคะ
เลย คุยเลย
ค่ะกิจกรรมต่อไปนะคะ อาจารย์ก็จะให้นักศึกษานะคะ ยืนเป็นวงกลมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักศึกษาหยิบการ์ดคนละ1ใบค่ะ แล้วให้เรานะคะ แสดงท่าทางหรือกิริยานั้นๆนะคะ ที่อยู่ในการ์ดนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆจะทายถูกหรือไม่ไปดูกันเลยค่ะ
ยกมือเวลาจำกัดแล้วยกมือนะ เด็ก โอ้ได้ เร็วเร็วเวลาจำกัด acting เชิญ ได้ผ่าน อ้าว action
ค่ะหลังจากที่ได้แสดงท่าทางกันครบทุกคนแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะให้นักศึกษานะคะ สังเกตเพื่อนที่อยู่ข้างๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราพิมพ์ลงไปในเพจเลทค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆจะพิมพ์ว่าอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ค่ะฝนนะคะ ฝนก็ได้สังเกตโดนัทนะคะ สิ่งที่ฝนสังเกตได้นะคะ โดนัทนะคะก็จะคิ้วเข้ม หน้าคม ผอม เล็บยาว ผมประบ่านะคะ ผมโดนัทนะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ โดนัทนะคะจะใส่แหวนที่นิ้วกลางข้างซ้ายค่ะ แล้วก็โดนัทนะคะจะมี ขี้แมลงวันนะคะที่แขนขวา 2 จุดค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ อาจารย์ก็จะให้นักศึกษา1คู่นะคะ ออกมาพูดว่าสิ่งที่เราได้สังเกตคู่ของตัวเองนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
หนวด
อ๋อ
ก็ชอบทำผมแสกกลาง
อ๋อ อ๋อต่อเลยต่อเลย
ก็ใส่รองเท้าสีดำเล็บยาว
จ้า
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือกิจกรรมที่ได้ทำในสัปดาห์ที่ 5 ค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูในหัวข้อที่ 2 กันเลยค่ะ ค่ะความรู้สึกโดยภาพรวมของฝนนะคะ ฝนชอบการเรียนการสอนแบบอาจารย์ค่ะ เพราะอาจารย์นะคะมีการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะคะ ก็คือให้นักศึกษานะคะ มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมค่ะ โดยแต่ละกิจกรรมของอาจารย์นะคะ เป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆค่ะ ไม่น่าเบื่อเลย แต่เราไม่ได้แค่ความสนุกอย่างเดียวนะคะ เราได้ทั้งความรู้ การทำงานเป็นทีม และทำให้เราฝึกความอดทนด้วยค่ะ ค่ะกิจกรรมที่ฝนชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือการต่อการ์ด tower ค่ะ เพราะกิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ทำให้ฝนนะคะ ได้ฝึกความอดทนมากๆเลยค่ะ จากที่ได้ดูจากคลิปนะคะ ฝนทำล้มหลายครั้งมากๆเลยค่ะ แต่ฝนก็คิดว่าถ้าเราทำล้มเราก็แค่ต่อขึ้นมาใหม่ค่ะ แถมกิจกรรมนี้นะคะ ยังทำให้เรานะคะได้รู้จักการทำงานเป็นทีม รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนภายในทีม และรู้จักสามัคคีค่ะ เพราะถ้าเราสามัคคีนะคะ งานที่ออกมานะคะ ก็จะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งที่ฝนประทับใจในคาบเรียนนี้นะคะ ก็คือทีมของฝนนั่นเองค่ะโดยทีมของฝนนะคะจะมีฝนกับโดนัทค่ะ ค่ะจะเห็นได้ว่าจากกิจกรรมการต่อการ์ด tower นะคะ ฝนกับโดนัทนะคะ เราทำงานกันเป็นทีมค่ะ เรามีความสามัคคีค่ะ จึงทำให้ทีมของเรานะคะ ประสบความสำเร็จในกิจกรรมนี้ค่ะ ค่ะสิ่งที่ทำให้ฝนรู้สึกเบื่อนะคะ ก็คือการดูคลิปอยากรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองต้องทำอย่างไรค่ะ เพราะว่าคลิปนะคะมีความยาวค่ะทำให้ฝนนะคะ รู้สึกเบื่อและรู้สึกง่วงนอนค่ะ ค่ะสำหรับฝนนะคะ ฝนอยากให้อาจารย์นะคะ จัดการเรียนการสอนนอกสถานที่ค่ะ เพราะว่าบางกิจกรรมที่อาจารย์จัดขึ้นนะคะ การทำกิจกรรมในห้องอาจจะไม่เหมาะสมค่ะ เพราะว่าพื้นที่ของเรานะคะไม่เพียงพอค่ะ อาจจะทำให้เพื่อนๆนะคะ แสดงศักยภาพออกมาได้ไม่เต็มที่ค่ะ ค่ะสำหรับฝนนะคะ ฝนเห็นด้วยสำหรับการเรียนการสอนที่อาจารย์จัดขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหากิจกรรมหรือวิธีการสอนค่ะ ค่ะสิ่งที่ได้เรียนรู้จากคาบนี้นะคะก็คือการรู้เท่าทันอารมณ์ของตนเองค่ะค่ะเราทุกคนนะคะล้วนมีอารมณ์โกรธโมโหหงุดหงิดค่ะแต่เรานะคะก็ต้องรู้จักวิธีการจัดการอารมณ์ของตัวเองนะคะเพื่อไม่ให้อารมณ์ของเรานะคะไปทำให้ผู้อื่นหรือคนรอบข้างนะคะเกิดความไม่สบายใจค่ะ ค่ะใช้ในชีวิตประจำวันนะคะหากเรารู้เท่าทันอารมณ์ของตนเองว่าตอนนี้นะคะเรารู้สึกอย่างไรเช่นรู้สึกโกรธโมโหขยะแขยงนะคะเราก็ควรจะจัดการอารมณ์ของตนเองเพื่อไม่ให้อารมณ์ของเรานะคะไปส่งผลต่อคนรอบข้างก็จะทำให้เรานะคะอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างสงบสุขค่ะ ค่ะแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าอาชีพครูจะต้องเจอผู้คนมากมายไม่ว่าจะเป็นนักเรียนผู้ปกครองเพื่อนร่วมงานหรือหน่วยงานต่างๆค่ะการรู้จักอารมณ์ของตัวเองจึงเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะเพราะจะช่วยในการควบคุมพฤติกรรมการแสดงออกเมื่อต้องอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นนอกจากนี้นะคะการตระหนักรู้ในอารมณ์ของตัวเองยังเป็นจุดเริ่มต้นและสิ่งสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นต่อนักเรียนและผู้ปกครองค่ะ ค่ะฝนคิดว่าคลิปของฝนนะคะมีการประดิษฐ์ตัวอักษรนะคะที่มีสีสันสวยงามและคลิปของฝนนะคะมีหัวข้อครบทั้ง7หัวข้อที่อาจารย์กำหนดค่ะ ฝนคิดว่าสิ่งที่ฝนควรปรับปรุงนะคะก็คือการพูดค่ะเพราะว่ามีบางประโยคนะคะฝนยังพูดติดขัดอยู่ค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับ Reflection Week 5 ค่ะต่อไปนะคะเราไปดูเบื้องหลังการทำคลิปกันเลยค่ะไปดูกันเลยค่ะ